สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตน้องนะคะ เป็นน้องที่โดนแม่เขี่ยลงมาจากรังนะคะ ก็ตอนนี้น้องย่อยอาหารที่แม่เขาป้อนนะคะ ไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะ ก็เมื่อคืนนะคะ เราก็จะยังไม่ป้อนอาหารน้องนะคะ นอกจากเราจะป้อนน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นแล้วก็ป้อนอ่าอาจจะมื้อแรกน้ำอุ่นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีช่วยย่อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พอมื้อถัดมาเนี่ยเห็นเขาเริ่มย่อยดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะ ก็จะใช้วิธียังป้อนน้ำอุ่นอยู่นะคะ แล้วก็เอาพวกผงเกลือแร่นะคะโรยไปนิดนึงเพื่อให้เขาเนี่ยมีแรงนะคะ อ่าหลังจากนี้เราจะค่อยๆดูอาการและการเจริญเติบโตเขาแม้ว่าจะช้านะคะ โตช้าแต่ว่าถ้าระบบของเขาไม่ล่มซะก่อนนะคะ ก็คือนี่คือ นี่คือเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นอึของเขาอะค่ะ ก็คือโอเคปกติดีนะคะ ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็ห่วงอย่างเดียวก็คือเราต้องคุม คุมอ่ะคุมในเรื่องของความสะอาดนะคะ แล้วก็คุมในเรื่องของอาหารนะคะ ให้เป็นเหลวๆไปก่อนนะคะ โตช้าไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้น้องย่อยได้ปกตินะคะ ก็ยังอยู่ในตู้กกนะคะ เอาละค่ะ เอาใจช่วยน้องด้วยนะคะ ตัวเล็กมินิมอลมากเลยนะคะ เอาละค่ะ จะมาอัปเดตให้ทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ